สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบ จานเหวี่ยงน้ำของเป้น้ำน้อยนะครับผมซึ่งเป็นอันใหม่ที่พี่โตเพิ่งจะประดิษฐ์ขึ้นมานะครับผม ปกติเราจะใช้แบบนี้แต่ว่ามันหาซื้อไม่ได้นะครับผมแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยพี่โตได้ใช้ตัวนี้มาทำนะครับผมอันนี้นะครับผมก็ได้มาจากกระป๋องนี่ครับผมกระป๋องอเนกประสงค์กระป๋องน้ำยาอเนกประสงค์นะฮะ นี่ก็ตัดออกมา ก็ถ้าใครสนใจก็ลองกลับไปชมในคลิปที่แล้วได้นะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ ก็คือ หัวจานเวียงแบบนี้ หัวจานเวียงอันนี้นะครับผมได้มาจากกลอนยาไกลโฟเซตนะครับผมนี่ลักษณะกลอนยาก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะ มาทดสอบเรื่องนี้กันนะครับผมว่าไอหัวจานเวียงที่พี่โตเพิ่งจะประดิษฐ์แล้วก็มันจะสามารถเอามาทดแทนจานเวียง แบบนี้ได้ไหมนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบเรื่องนี้กันครับ อัตราส่วนในการผสมยาก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะใช้ยาไกลโฟเซต1 ลิตรผสมกับน้ำ10 ลิตรนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ผสมยาให้ดูนะครับผมเพราะว่า เมื่อวานนี้พี่โตฉีดไปได้ครึ่งถังนะครับผมหรือว่าครึ่งเป้เนี่ยก็ประมาณ5 ลิตรแล้วก็เลยเก็บไว้อีก5 ลิตรนะครับผมเพื่อที่จะเอามาผสมกับ ถังเป้ลูกนี้เพื่อจะฉีดในวันนี้นะครับผม เพื่อต้องการให้ได้อัตราส่วนที่เท่ากันนะครับก็เลยอยากรู้ว่าหัวฉีดมันจะใช้ได้ เหมือนกันไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการเทยาใส่ถังเครื่องพ่นยาแล้วเราไปลองฉีดในไร่นี้นะครับผมเป็นบริเวณที่เราจะมาทดลองฉีดยากันนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่โตจะฉีดตั้งแต่ข้างแปลงมันสำปะหลังแล้วก็เข้าไปฉีดข้างในไร่นี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลงมือฉีดกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ 7 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า 7 วันที่ผ่านมาเนี่ย หญ้าเนี่ยเขาตายไปขนาดไหนแล้วนะครับผม ก็เท่าที่พี่โตได้ดูก็หญ้านี่ก็แห้งตายไปเยอะแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็ตรงนี้เป็นช่วงที่อยู่ชาย แปลงมันสำปะหลังนะครับผมที่เราฉีดรอบๆนอกบริเวณที่อยู่ในไร่มันนี้ก็ แห้งตายหมดแล้วนะครับผม นี่ครับผมดู จะสังเกตจากหญ้าไอ้นี้ครับผมหญ้าต้นคอมมิวนิสต์นะฮะ แห้งเหลืองเลยนะครับผม นี่ครับ เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์ที่อยู่ใน แปลงมันสำปะหลังนะครับผมที่เราเข้ามาฉีดเนี่ยหญ้าเนี่ยมันก็แห้งตายหมดแล้วนะครับผมพี่โตมองแล้วแหละว่าส่วนมากนี่มันก็แห้งตายหมดแล้วนะครับ นี่ครับ แม้แต่พวกต้นเสือหมอบต้นเล็กๆนี่ก็แห้งตายหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ไอ้พวกดอกขาวดอกม่วงนี่ก็เริ่มเหี่ยวๆแล้ว เท่าที่พี่โตได้ดูเนี่ยบางสายพันธุ์เนี่ยมันก็ เหี่ยวแห้งตายแล้วบางสายพันธุ์มันก็ยังเขียวให้เห็นอยู่แต่มันก็เหี่ยวนะฮะแต่มันเขียวอยู่แค่นั้นเองยังไม่ตายไม่หมด ยิ่งบริเวณนี้ยิ่งเห็นชัดเลยครับผม นี่ เห็นชัดเลยฮะหญ้านี่แห้งตายหมดแล้วนะครับผม แต่ก็จะเป็นพวกหญ้าเถาพวกนี้ยังไม่ตายนะครับผมเนี่ย หญ้าเถาเพราะว่าเหตุผลที่หญ้าเถาไม่ตายเนี่ยเพราะว่าตอนที่พี่โตฉีดอ่ะพี่โตไม่ได้ผสม 2,4-D นะครับผมก็คือใส่แค่ไกลโฟเซตอย่างเดียวพวกหญ้าเถาพวกนี้มันก็เลยไม่ตายนะครับผมเนี่ย หญ้าเถาล่างๆนี่ก็ไม่ตายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าแปลงนี้พี่โตจะขุดแล้วเดี๋ยววันนี้พี่โตก็ตัดต้นขุดแล้วนะครับผมก็เลยรีบถ่ายคลิปมาให้ดูก่อน พี่โตขอสรุปท้ายคลิปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมว่าจานเหวี่ยงน้ำที่เราดัดแปลงขึ้นมานี้สามารถใช้งานแทนจานเหวี่ยงเดิมได้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมแล้วก็อยากที่จะ ทดลองทำเป้น้ำน้อยไว้ใช้งานเองก็แล้วหาซื้อจานเหวี่ยงไม่ได้เนี่ยก็ลองเอาเทคนิคของพี่โตไปใช้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ